วันสองวันที่ผ่านมาได้มีโอกาสติดตาม ไอ จี ใหม่ของมดดำ
เออ
เดี๋ยวขอขออนุญาตขึ้น
อย่าพูดเลยมันเจ็บ
เออ
ขึ้นขึ้นขึ้นชื่อ
ช้ำ
ไอ จี ใหม่ดีกว่าเพื่อคนจะได้ follow นะครับ
แต่อย่าบอกอย่างอื่นนะ
อันนี้มดดำคชาภานี่คุณผู้ชม
โอ้ยกี่ follow อ่ะ
อ่า
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วแจ็ค
สามเกือบสามหมื่นอันนี้อัปเดตล่าสุด
เออ
อัปเดต
สามหมื่นห้านี่คือล่าสุดนะฮะ
สามหมื่นห้า
แต่ก็ถือว่า
ตัว
ไว้
เร็วเมื่อคืนยังเพิ่งจะเปลี่ยนเลข เป็นเลขสาม
เออ
ก็พี่ตั๊กเห็นว่าลงแต่รูปเป็นคนไลค์นิดเดียว
พี่ดูอยู่ เออทำไมอ่ะ
ต้องเท้าความนิดนึงว่า
ก็เพราะแกนั่นแหละอีแจ็คแกนั่นแหละตัวซวยไอ้อ้วน
โอ้โห
อ้ายทำไมงั้น
เมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราได้พูดถึงนะเรื่องของ password
เออ
ที่คนที่คนคนมักจะตั้งกัน
รับผิดชอบเลย
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่คิดว่าเขาจะตั้ง
อ่า
password ง่ายขนาดนี้แล้วโดนแฮ็กบ่อยหนึ่ง
ใช่ครับผม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
แล้ว
เราหันไปที่มดดำเขาก็พยักหน้าว่านี่ของเขา
ครับผม
เออ
แล้วใครจะไปคิดว่าคนทางบ้านเนี่ยจะแฮ็กจะขโมยเข้าไป
ใคร
คิดสิเพราะมันจะมีคนบ้องบ้องเงี้ยเยอะเดี๋ยวก่อนแล้วเขาใช้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกของมดดำไหม
ไม่ใช่
แล้วเข้าไป
แต่คนนั้นอ่ะ
เขาก็เข้าไปเปลี่ยนหมดเลยเขาไปเปลี่ยน password ไปเปลี่ยนอีไปเปลี่ยนทุกอย่างคือ
เห็นหน้าตาแล้วแหละ
เออ
แต่แต่แต่ประเด็นประเด็นคือนี่เมื่อวานติดต่อมาหามดดำ
คือ ติดต่อคือ
ผมเห็นคุณเล่าเลยคุณเล่าเลย
เขาก็ติดต่อบอกว่าจะเอา follow คืนไหม
เออ
โอ้โหมาเหยียบจมูก
หมายความว่า
ถ้าสมมติแบบว่าเอา
กันอีก
follow เอาคนติดตามเนี่ยอีกสองแสนกว่าคนเนี่ยคืนไหมคือจริงๆเอามันจะคืนให้เรายังไงอ่ะ
ทำไมไม่บอกว่าเอาล่ะ
เออ
ก็
ก็คิดไม่ออก
สรุปว่าคนที่คนที่ขโมย account คุณเป็นคนไทย
มดดำคิดว่าคนไทยเพราะเขาคิดว่าคุณมดดำ
พี่ว่า
อ่า
คุณจะเอา follower คืนไหม
คนไทย พี่ว่าคนไทยพี่เห็น
เออ
โปรโมท ไอ จี ใหม่ให้เขาหน่อย
เออ
ให้เขามียอดขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
ผมผมอยาก
เออ
เจ๊ก็ด่าไปเลยเนี่ย
ผมอยากจะถามผมคุณด่าเขาว่าไง
ด่าสิ ก็ด่าแบบว่า
พี่อ่านแล้วก็อะไรเงี้ย
ด่าแบบมึงต้องมีแบบจิตใต้สำนึกบ้างอย่าเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยด่าไปเยอะเหมือนกัน
เออเออเออ
อืม
เออ
ของขึ้น
แรง
มันจิตตกนะเวลาแบบว่าเอ้ยเปิดมามันเคยมีคนตามเราเป็นแสนๆนึกออกป่ะแล้วเช้ามา
เออ
ก็เลิกเล่นไปเลย
เหลือแบบ เออจริงๆ
โอ้โห
พี่ยังอยากเลิกเหรอ
เอายังไงตกลงอยากได้คืนไหม
อ่ะ
อยากได้คืน
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคนคนนี้ถ้าเขาดูอยู่
เหรอ
อยากจะบอกเขาว่า
ไปตายซะจบ
โอ้
เราจะพูดอะไรไปตายซะ
นี่แค่เรื่องไอจีเจ๊โอ้
หน้าด้าน ยายกูไม่ชื่นชมอุ้ยดีมากใครแฮกเก่งมากไปชื่นชมมาทำไมล่ะ
เออ ทำสิเออต้องทำงั้นเลยชื่นชมตบมือให้เลยเออจริงๆ
เออไม่ไม่ชื่นชมไม่ชื่นชมไปตายซะ
เออ
จริงๆจริงๆน้ำย่องกับ
ว่างจัดเหรออะไรอย่างงี้ต้องด่าอย่างงี้
เออเออเออ
น้ำบ่งน้ำย่องกับน้ำบ่ง
อืม
ก็ต้อง
นึกออกป่ะ
อ่ะมาคุยเรื่องนี้
ก็ก็ต้องเข้าใจว่าคนที่มดดำด่านี่ก็ทำผิดจริง
อืม
ถูกต้อง
คือ
เอา
ครับผม
ถึงแม้ว่าวิธีการตั้ง password ของมดดำเนี่ยจะไม่ได้ใช้สมองเลยก็ตามทีแต่คุณก็ไม่น่าจะเอา password ของเขาไปเปิด account ใหม่ไม่ควร
ก็ใช่
เออ
เออ
เออน้องพี่ว่าน้องพลาดแล้วล่ะ
ใช่
ถ้าน้องอยากจะตายแบบขึ้นสวรรค์นะอันนี้พี่เชื่อเรื่องเวรกรรมนะ
เออ เออ
น้องจงคืน account มาให้มดดำ
เขาคืนได้เหรอ
คืนได้
คืนได้เจ๊
น้องส่งอีเมลมีคุณมีอีเมลไหม
มี
ส่งมาให้ทีมงานเราดีกว่า
เออ
เออ
เออ นะครับ
เออคืนเลย
อีเมลมาเลย ที เอ็ม เค ไลฟ์ แอท woodytalk ดอท คอม นะฮะ
ตื่นมาคุย